ก่อนอื่นค่ะ เอากะปิที่เราตำใส่กับพริกกับเทียมค่ะ มาผัดให้หอมค่ะ หลังจากนั้นใส่หมูลงมารวนค่ะ เป็นหมูสับด้วยค่ะ รวนให้สุกค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยกุ้งสับค่ะพี่น้องปกติจะใส่กุ้งเป็นโตนะคะ แต่ในยุคประหยัดค่ะพี่น้องกุ้งกุ้งสับนี่ก็พอละค่ะพี่น้อง ผัดหมูกับกุ้งให้สุกค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะใส่สตอลงไปค่ะ สตอที่เฮาแกะแล้วเรียบร้อยแล้วเช็คความว่ามีหนอนหรือบ่มีละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะผัดสตอผัดสตอนี้แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะ มักแบบกรอบๆกับผัดสองสามบาทก็เอาขึ้นค่ะ มักแบบนุ่มๆแม่กับผัดดนขี้เย้าค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ พี่น้องแค่นี้ละค่ะชูรสลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันเสิร์ฟใส่จานค่ะ จากนั้นตักใส่จานเสิร์ฟเสิร์ฟร้อนๆค่ะ พี่น้องกินกับข้าวสวยแซ่บๆค่ะนี่ค่ะ คือผัดสตอกุ้งสดหมูสับค่ะ